สวัสดีค่ะนะคะ ในระหว่างที่แม่ครัวนะคะ เตรียมอาหารวันแม่นะคะ สวัสดีวันแม่วันที่สิบสองนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ช่องขวัญต้นช้างไทยด้วยเนาะนะสวัสดีนะคะ วันนี้ เบิกฤกษ์นะคะ วันแม่นะคะ เราไม่ลืมพระคุณนะคะ น้องๆช้างพระโพธิสัตว์ประจำบ้านนะคะ มาป้อนขนุนนะคะ ก่อนเลยเอาฤกษ์เอาชัยวันแม่นะคะ วันนี้ก่อนที่คุณเออพี่ฝ้ายขอบคุณค่ะกินขนุนนะคะ วันนี้กินขนุนยามเช้าก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ พี่เย็นนะจ๊ะนี่นะคะ กินขนุนนะคะ ก่อนที่จะไปอยู่ป่าเนาะเพราะว่ามันสุกมากแล้วนะคะ ก็จะให้น้องๆทานทุกเชือกนะคะ วันนี้ในหมู่บ้านยกเว้นน้องประกายแก้วนะคะ อาจจะชิมเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่ให้น้องทานเป็นกาละมังแบบนี้นะคะ ก็ น้องๆทานขนุนก่อนเลยนะคะ วันแม่วันนี้วันดีนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ วันดีเด้อนะคะ เบิ่งเอานะคะ งวดที่แล้วแม่นมากนะคะนี้ ไม่ได้ชี้นำนะคะ แต่น้องให้แม่นจริงๆนะคะ งวดที่แล้ว แต่งวดนี้แบบนี้นะคะ มองมองดูเอานะคะ <laughs> เป็นตัวอะไรเนาะนะคะ ก็ได้ทานแล้วนะคะสองเชือกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปป้อนนะคะ น้อง
ก้อนเงิน
ใบใบบัวสีทอง สีทองคำแสน แล้วก็ใบเฟิร์นแล้วก็ กาละเมต่อนะคะ คือช้างในหมู่บ้านของเรา วันนี้จะต้องได้ทานทุกเชือกนะคะ ทั้งกล้วยแล้วก็ขนุนนะคะ ก่อนจะออกไปป่าเนาะก่อนที่เราจะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องคิดถึงน้องๆช้างนะคะ จะต้องอิ่มเป็นอันดับแรกเนาะนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะ ก็ช่วงเก้าโมงนะคะ จะเป็น พิธีนะคะไหว้นะคะผู้สูงอายุนะคะ โดยเด็กๆในชุมชนของเรานี่แหละนะคะ ก็จะทานอาหารร่วมกันมีก๋วยจั๊บกับขนมจีน มีนมเย็นนะคะ แล้วก็มี ของว่างเป็นขนมกับกล้วยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ น้องฝ้ายนะคะ ที่คอย support นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้กับน้องๆช้างแล้วก็ ผู้สูงอายุในชุมชนแล้วก็เด็กๆ แล้วก็ครอบครัวพ่อควานแม่ควานแม่ครัวด้วยในทุกๆสิ่งในทุกๆอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม น้องๆนะคะ บ้านอื่นๆทานกันเนาะนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ วันนี้ก็เก็บภาพนะคะ น้องฝ้ายกับน้องเย็นมาให้ชมก่อนนะคะ ตอนทาน ขนุนเนาะนะคะ อร่อยมากฟินเวอร์นะคะ
ไม่ที่เป็นเป็นไฟฟินเวอร์บอก
พี่ พี่เย็น
ในสายตาที่อ่อน
วันนี้ก็อึปกติอยู่นะคะ แต่เราต้องทานของหวานทานผลไม้แล้วต้องพาน้องๆเข้าป่าด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพเนาะนะคะ ต้องพาเข้าป่านะคะ เพราะพี่เอง ถ่ายเหลวนะคะ แต่การทานผลไม้เขาจะทานได้ดีกว่าหญ้าเพราะว่ามัน ไม่ไม่ไม่แข็งเนาะนะคะ แต่ว่าเขาทานได้นะคะ ทานได้ เดี๋ยวเราไปชมเชือกอื่นๆกันด้วยเนาะนะคะ ให้น้องๆทาน ก็นะคะมาต่อที่บ้านของน้องประกายแก้วกับ ใบเฟิร์นนะคะ ก็จะทานกล้วยนะคะ เนื่องจากว่าทานขนุนไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะต้องให้เอื้องคำกับน้ำมนต์นะคะ ขนุน หนึ่งลูกนะคะ ไปทาน ประกายแก้วโอ้ยทักทายแบบ สายโหดนะคะสายโหด สายโหดนะคะเชือกนี้ <laughs> อันนี้คือใบเฟิร์นบอกฮะใบเฟิร์นนะคะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะสองเชือกนี้จะได้กินกล้วยนะคะจะงดขนุนเนาะเนื่องจากว่าน้องทานไม่ถูกกับท้องนะคะ พอควานแม่ควานตื่นแต่เช้าไปช่วยทำกับข้าวนะคะยังไม่ได้เก็บ ขยะกันเลยใบเฟิร์น เบาๆใจเย็นๆเดี๋ยวได้ทาน <laughs> เดี๋ยวได้ทาน เดี๋ยวได้ทานนะนะ <laughs> โหนะคะสายโหดนะคะรุ่นนี้ ไม่ไม่อ่อนโยนเหมือนพี่ฝ้ายนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพราะควานยังเตรียมกล้วยอยู่นะคะเราจะให้น้องๆช้างทานก่อนนะคะคุณแม่ เอฟ ซี ก่อนที่ชาวบ้านและคนในชุมชนจะได้ทานนะคะน้องช้างของเราจะต้องได้ทานของหวานผลไม้ อร่อยอร่อยก่อนนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่พี่ฝ้ายกับพี่เย็นได้ทานแล้วนะคะ
กินแล้ววางตะกร้าไว้ตรงเนี้ย หมุน
<laughs> หิวแรงแล้วใบเฟิร์นบอกหิวแรงแล้วนะคะ โอ้ย เบาๆใบเฟิร์นเบาๆ ด้วยความหิวนะคะ ตั้งท่าตั้งท่ามาแล้ว เบาๆ ดูนะคะสายตา <laughs> ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อน น้องก็ด้วยอุปนิสัยเนาะน้องจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ จ้าก่อนเสียงไม่มีเสียงเหรอ <laughs> เงียบกริบนะคะนี่ได้ทานแล้วนะคะเป็นกล้วยนะคะเป็นหวีๆเลยนะคะ
จ้าจ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว
ประกาย อ๋อนะคะประกายแก้วนี่เสียงแจ๋วเลยนะคะเสียงหวานก็กินกล้วยกันก่อนนะคะน้องทานขนุนไม่ได้นะคะ ก็ได้ทานกันแล้วนะคะประกายแก้วกับใบเฟิร์นเดี๋ยวจะให้น้องๆทาน ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูสีดอคำแสนกันต่อเลยนะคะเรามาเบิกเลิกให้น้องช้างในหมู่บ้านกินผลไม้เพราะเขาเปรียบเสมือนคุณแม่ที่รอเลี้ยงครอบครัวของเรานะคะเราต้องให้ความสำคัญน้องๆด้วยเนาะเป็นอันดับแรกนะคะ ที่บ้านของคุณตาคำเสนนะคะสีดอคำเสนคุณตาอิ่มเนาะเอาไปอันนั้นเดียวบอกไม่มีอะไรใส่กะละมังใส่บอก
นู่นเหรอ นู่นกระมังอยู่นู่น
อ๋อ ยกไปสองอันเลย อ่าคุณตาก็จะแบ่งให้น้องทานเป็นระยะเนาะนะคะมีกลางวันมี อ่า ตอนช่วงเย็นๆด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะกินขนุน นะคะ เบิกฤกษ์เบิกชัยนะคะฤกษ์งามยามดีเนาะที่วันแม่นะคะ คนที่เป็น คนที่รอเลี้ยงนะคะครอบครัวชาวช้างก็คือพวกเขานี่แหละนะคะเป็นแม่คนสำคัญเนาะนะคะ รอก่อนรอก่อนได้ไหม
ขอบคุณก่อนแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ขอบคุณแม่แม่ก่อน ขอบคุณกัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณก่อนเร็ว
ขอบคุณกัน
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับนะคะโอ้นะคะเขาก็
บ
มีความสามารถเหมือนกันนะคะ
เอา เอาปะ เออ
นี่นะคะ กล้วยไอขนุนนะคะอร่อยอร่อยเลยนะคะ
อย่ารีบดิลูกอย่ารีบใจเย็น
ช้างอายุเยอะเขาก็ ชอบนะคะเพราะว่ามันไม่แข็งมากดูทานอุ้ยอุ้ยเล่นเอาเป็นชิ้นโตเลยนะคะ ชิ้นใหญ่มากบอกว่าแซ่บมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะความรักความเอ็นดูจากนะคะคุณแม่เนาะทำให้ น้องช้างนะคะได้ทานผลไม้อร่อยๆนะคะเป็นขนุนแซ่บๆแบบนี้นะคะ ช้างอายุเยอะเนาะก็ได้ทานของอร่อยๆนะคะ
จะดู
ก็ต้องใช้เวลาในการเคี้ยวหน่อยนะคะเนื่องจากว่า อา อายุเยอะนะคะก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะควานจะแบ่งให้น้องทานเป็นเวลานะคะเนื่องจากว่านะคะขนุนเนาะเป็นของชอบสำหรับช้างอายุเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ก็ น้องทานช้านะคะต้องทานเป็นเวลานะคะก็จะทานไป สักสักพักเนาะนะคะ ก็เป็นอีกเชือกหนึ่งนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านของเราจะมีน้องตาละแมนะคะอยู่อยู่โซนตรงนี้เสร็จแล้วก็สักครู่นะคะจะพาไปชมน้องสีทองกับน้องใบบัวทานด้วยนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะในการทาน
โอ้ย หมดละ เราคูแล้ว
เอาเอาเปลือกทิ้งเออ
อืม
มันเหนียว
เหนียว <laughs> อยากเที่ยงเข้าดิ อยาก ช่างตรงนี้นะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นิ่มเลยตัวนี้
เอา
แน่ เนี่ยมักเอาเอานี่เสียกลาง
อืมสุกมาก
เสียกลางอะไร
ก็เป็นอีกเชือกหนึ่งนะคะที่ได้ทานแล้วนะคะวันนี้เนาะ ก็คุณตาจะทยอยแบ่งให้ทานนะคะ
ลื่นบ่ลื่น
ตกมันอยู่ใช่ไหม
ตกมันให้มันโจก
ตกมันนะคะ ตกมันแต่ก็สามารถเข้าใกล้ได้เฉพาะควานนะคะ <laughs> ตกมันอยู่นะคะน้ำมันออกที่ลึงเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องใบบัวกับน้องสีทองต่อกันเลยนะคะ
กันแม่บุญนะ
กาละแมเดี๋ยวรอพ่อควานกลับมาก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเข้าไปเนาะ นะก็ได้ทานกันทุกๆเชือกนะคะ ที่น้องกาละแมนะคะก็ป้อนสีดอกคำแสนแล้วนะคะเมื่อสักครู่เนาะนะมาให้น้องกาละแมมีกะละมัง
ยกมาเลยมีกะละมังไหม
ไม่มีกะละมังไม่เป็นไรหรอก
นี่เด้นี่
เอาเอาหญ้าลองก็ได้ หญ้าลองเลยนี่
เดี๋ยวยาลองมา
โอ้นะคะ เสียงกันแล้วนะคะ
เสียงแล้ว สวัสดีสวยดีสวยแล้ว
อาจารย์ชมมาเลย
เดี๋ยวอันนี้มาวางเนาะเทียนเลย
นี่นะคะ น้องกะละแมฟันยังดี
เห็นมวย
โหยกเลยนะคะ
โอ้ ดำเลยเว้ย ทำไมอีก
ดำเลยนะคะดำเลย
ว่าจะทำชิ้นเล็กๆให้ งานหล่นหมดแล้ว
ก็ให้เป็นลูกเลยนะคะน้องกะละแมนะคะ พอดีขนุนเขาห่อมานะคะ แล้วกว่าจะมาถึงเราเนาะ นะมันก็มีไอนะคะมันมีไอมันก็เลยมีเชื้อรานะคะ
ใช่ อืม
แต่ไม่ได้เสียนะคะข้างในยังดี
ไม่เสียไม่เสีย
ข้างในลูกยังดีอยู่นะคะ
ดีอยู่
ไอดงก็ตือนุดุงเปเอจิเจอาเจียงมนอจา
เออ
กำไรผักบุ้ง นหอ
นอเลี้ยงปนาก็โนจาเจบางทีเลยมันจางหนาวตัน
โฟม นี่นะคะทาน
ตัดมาเลยตอนนี้
กะละแมชอบนะคะ
โอ้ปาดมองนี่ไหม
ค่ะเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ให้น้องนะคะทาน
มันแปลถูก
ก็เราให้น้องทานให้น้องช้างทานทุกเชือกในหมู่บ้านของเราให้อิ่มก่อนนะคะ แล้วก็ให้เอ่อ เอื้องคำกับน้ำมนต์นะคะ ไปทานด้วยนะคะ แล้วเราจะเก็บไว้ให้เอ่อ เราจะเก็บไว้ให้ แม่ผักบุ้งแม่กำไรสองลูกนะคะ
จ้าหน้าจ้าแม่ไง
กะละแมให้อะไรอยู่บนหัว พี่เย็นให้แม่นมากงวดที่แล้ว เอ๊ะเคลียร์เลยกับบืนคำมังไอ้ก็อุดุงตื่นบาไปปอนปลายตื่น
บอกให้เมื่อคิกเมื่อคลื่น บอกให้เมื่อเมื่อเมื่อคิกดอกอันไอก็ดี
ก็ให้น้องทานนะคะ
มันบอกไอ้ตา
ยามเช้าๆแบบนี้นะคะ ในระหว่างที่
จะได้ไอ้ ตาใน
พ่อควานแม่ควานไปเป็นแม่ครัวนะคะทำกับข้าวอยู่ที่บ้านของแม่ควานนะคะ อุ้ยแซ่บมากน้องชอบมากนะคะ เพราะว่าน้องไม่ไม่ได้ไร้ผลไม้นะคะ น้องก็ได้ทานแบบฟินๆเลยนะคะ กะละแม อืมนะคะ
แต่ข้านะเนาะ ก็ได้ โอ้ ว่าจะไปอีกเลยก็แอบไป
กะละแม
เออรถ
ดูทำตานะคะ
รถรถอ่ะนั่นนะรถยังรถยัง รถจะเออ
แซ่บเลยนะคะ อร่อยมาก น้องกินเก่งนะคะ กินหมดเป็นลูกเลย แล้วเอามาเป็นลูกนะคะ ให้น้องทาน นะคะ วันนี้ กินเก่งมาก ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องใบบัวกับน้องสีทองต่อกันเลยนะคะ แม่ควานทำเป็นคลิปนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเนื่องจากว่าเนาะมันต้องทำธุระหลายอย่างนะคะ เตรียมกับข้าวเตรียมอาหารนะคะ ในชุมชนช่วยพ่อควานแม่ควานด้วยกันเนาะก็เลยมาทำคลิปเก็บไว้ให้ได้ชม ถ้าทำเป็นคลิปเนาะมันสามารถเก็บไว้ได้ชมได้นะคะ ตลอดเนาะ นะคะ
จากคนตู้ยุบกัดเนาะโจโกอิสระ
เดี๋ยวเราไปดูน้องใบบัวกินกันต่อนะคะว่าน้องกินฟินแซ่บมากนะคะ อร่อยเลยแหละนะคะ วันนี้ก็อิ่มกันทุกเชือกเพราะว่ากินขนมเป็นลูกๆเลยนะคะ เราให้น้องเป็นลูกเลยนะคะ แล้วก็สักพักก็จะพาน้องไปอยู่ป่านะคะ
ตำมะม่วงให้
อร่อยเลย
หวานเนาะ
หวานมาก
หวานงาม
ใครว่าหวาน ใครเป็นเบาหวานกินแล้วเบาหวานขึ้นเลยแหละ
นี่แต่นี่นี่แต่แบบนี้เครื่องให้มักคักเลยนี่ได้แบบนี้ พอเอาออกนั้น
มันเป็นขนุนจากจากเขา เขาเก็บลงมาจากเขา เออ พันแหน่บะคอยเกิดปะละปะละแหน่เออ ก็เขาจะเอาไปทำ
เดี๋ยวจะไปเพาะดู
นะคะท่อนพันธุ์เมล็ด
เพาะดูได้เลย เดี๋ยวเอากับเขาเพาะให้
แซ่บมากนะคะแซ่บสุดๆเลย
อากาศเพียงกลองตรงนี้ของ มา
ก็เดี๋ยวเราไปดูน้องๆนะคะที่ อ่า ใบบัวกับพี่สีทองกันต่อเลยนะคะ ให้น้องทานไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็แบ่ง แบ่งพ่อพายคำเมืองด้วยนะคะพี่ใหม่นะคะขออนุญาตโยนเนาะเนื่องจาก <laughs> เนื่องจากว่าน้องตกมันนะคะแต่ว่าน้องก็ควรจะได้รับนะคะ ผลไม้อร่อยๆด้วยนะคะก็มาแบ่งนะคะ ก็พอดีเขาตกมันนะคะเข้าใกล้ไม่ได้นะคะอยู่ห่างๆได้ก็แบ่งให้น้องได้ทานด้วยนะคะเพราะว่าพ่อควานบอกว่าทานได้นะคะก็ต้องใช้วิธีการโยนนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะเนื่องจากว่าเขาตกมันนะคะ ก็เตรียมขนุนให้ นะคะพี่ใบบัวนะคะ
เลี้ยงกันเลยขอบคุณคุณแม่กันแล้ว
เราพาน้องออกมาอยู่ข้างนอกนะคะเนื่องจากว่าต้องเปลี่ยนหลักนะคะฝนไม่ตกเราก็ต้องเปลี่ยนหลักนะคะได้ทานแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูน้องสีทองกันต่อด้วยนะคะ นี่พี่บัวทานแล้วอร่อยอร่อยมากนะคะแซ่บๆเลยแซ่บหลายแซ่บหลายนะคะ พี่บัวบอกว่าแซ่บๆนะคะ ทานแล้วนะคะขนุนนะคะ ของพี่บัวนี่แซ่บๆหลายเลยเดี๋ยวเราไปดูน้องสีทองกันต่อนะคะก็ได้ทานทุกเชือกนะคะในในหมู่บ้านนะคะทุกเชือกเลยนะคะที่อยู่ณตรงนี้นะคะเราก็จะแบ่งให้คุณยายเอื้องคำกับน้ำมนต์ด้วยนะคะแต่ว่าน้องไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านก็ต้องอ่าวานให้พ่อควานนะคะนำส่ง นะคะไปป้อนน้องที่หมู่บ้านตะกลางนะคะก็จะแบ่งให้น้องไปนะคะแล้วก็เราจะเอา ไปแบ่งพร้อมๆกับ น้อง กำไรผักบุ้งด้วยนะคะนี่นะคะพี่สีทองนะคะได้ทานเร่นะคะ อุ้ยอุ้ยหยิบไม่ได้ <laughs> ตะกร้าเล็กเกินไปนะคะ ตะกร้าเล็กเกินไป แซ่บมากแซ่บหลายแซ่บหลายนะคะแซ่บหลายเออนะคะอร่อยเลยนะคะก็ขอบพระคุณขนุนมากๆนะคะช้างอิ่มก่อนนะคะช้างต้องอิ่มก่อนคนเพราะช้างนะคะเป็นแม่ที่ดูแลคนในครอบครัวทั้งครอบครัวนะคะคือที่เลี้ยงดูเนาะเราก็ได้คะแนนจากน้องๆนะคะมาดูแลจุนเจือครอบครัวเพราะฉะนั้นช้างต้องอิ่มก่อนนะคะ อิ่มก่อนเพื่อนเลยนะคะก่อนจะทำอะไรนะคะ เพราะเขาเป็นเสาหลักของบ้านนะคะ ถ้าไม่มีช้างก็นะคะไม่มีครอบครัวนะคะ ก็ไม่มีรายได้เนาะก็ช่วงนี้ตกงานนะคะ ถึงจะตกงานเราก็ต้องให้ความสำคัญของเขาเนาะต้องกินผลไม้อร่อยอร่อยก่อนนะคะ นี่วันนี้ได้ทานขนุนนะคะเป็นลูกๆกันเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ อิ่มเลยนะคะพี่สีทองบอกว่าชอบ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 นะคะ <laughs> ดูตานะคะ ก็เราต้องนำน้องออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะ
ให้น้องเดินด้วยนะครับ
ให้เอ่อ คือถ้าในโรงอ่ะโซ่มันสั้น แต่ถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยน้องสามารถหมุนเดินได้รอบ มันก็จะสบายตัวขึ้นนะคะ แล้วก็กลางคืนก็พาน้องไปนอนที่ในบ้านนะคะ กลางวันก็เอาน้องออกมาเพื่อทำความสะอาดโรงนอน แล้วก็ให้น้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ได้ทานแล้วนะคะ แบบแซ่บๆนัวๆนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ